ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีของฝากของขวัญให้กับตัวเองค่ะ อยากได้เรตินอยด์นะคะ ตัวนี้เป็น Effective Dose ค่ะ อ่อนโยนแต่ทรงประสิทธิภาพเรตินอยด์ใหม่ล่าสุดจากกิฟฟารีนเลยนะคะ 1 หลอดเนี่ย 30 ml เดี๋ยวเราไปตามหากันค่ะว่าเรตินอยด์ของกิฟฟารีนตอนนี้มีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีใครที่สนใจในการใช้เรตินอยด์กันบ้างค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะเรตินอยด์ HPR 0.2% นะทำไมถึงต้องเป็น 0.2% ค่ะ ตัวนี้ใส่ไป max dose เลยเต็มโดสแต่ไม่ทำร้ายผิวนะโกเก๋เองก็ใช้มาประมาณ 14 วันแล้วค่ะ รูขุมขนก็แลดูจางลงเนาะผิวก็มีความกระจ่างใสมากขึ้นค่ะ แล้วก็ริ้วรอยเล็กๆต่างๆ พวกนี้นะ ดูดีขึ้น ตัวนี้เป็น sick free เลยค่ะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีซิลิโคน ไม่มีสีสังเคราะห์นะคะ ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองค่ะ และมีสารสำคัญใส่เข้าไปแบบจัดเต็มเลยนะคะ ใครที่อยากได้ในส่วนของเรตินอยด์ค่ะ สามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้จัดส่งกันให้เลยค่ะ ผิวจะได้ดีก่อนปีใหม่ กดสั่งซื้อด่วนเลยค่ะ